สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูตั๊ก คุณครูการศิรีอุดมศิลป์อีกครั้งแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ทหนึ่งสองหนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะ วันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของอักษรนำนะคะ ซึ่งนะคะ อักษรนำนะคะ มีอยู่ทั้งหมด ห้า แบบด้วยกันค่ะ โดยแบบแรกนะคะ คืออักษรนำที่มีหอนำค่ะ อักษรนำที่มีหอนำคือคำที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นหอหีบนะคะ พยัญชนะตัวหลังเป็นยอหญิง ยอยักษ์ วอแหวน รอเรือ นอหนู มอม้า งองู และลอลิงนะคะ ให้ออกเสียงพยัญชนะนะคะ เสียงเดียวโดยไม่ออกเสียงหอค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ นะคะ คุณมีหลักการจำมาให้ด้วยนะคะ หอนำยอหญิงนะคะ เช่นคำว่าหญิง หอนำยอยักษ์ เช่นคำว่า หยิบ หอนำวอแหวน เช่นคำว่า แหวน หอนำรอเรือ เช่นคำว่า หรู หอนำนอหนู เช่นคำว่า หนี หอนำมอม้า เช่นคำว่า หมี หอนำงองู เช่นคำว่า เหงื่อ หอนำลอลิง เช่นคำว่า ไหล หลักการจำเป็นอย่างนี้ค่ะ หญิง หยิบ แหวน หรู หนี หมี เหงื่อ ไหล หญิง หยิบ แหวน หรู หนี หมี เหงื่อไหลค่ะ จำง่ายๆนะคะ แล้วเราจะไม่พลาดการใช้หอนำนะคะ ต่อไป อักษรนำแบบที่สองค่ะ อ่ะ แบบแรกก่อนนะคะ อักษรนำแบบแรกเรามาดูคำศัพท์ตัวอย่างนะคะ เช่นคำว่า หมอก หอ มอ อกอ หมอก เห็นไหมคะ หอนอ อา หนา หอ งอ อ ยอ หงอย หอ งอ เอา เหงา หอ มอ อัว ดอ หมวด เด็กๆสังเกตสระอัวนะคะ สระอัว ไม้หันอากาศจะหายไปเมื่อมีตัวสะกดค่ะ หอ มอ อู หมู ไม้เอก หมู่ หอ มอ อ นอ หมอน หอ มอ อ นอ หมอน ไม้เอก หม่อน หอ มอ ไอ ไหม หม่อนไหม หอนอเอียวอเหนียว นอแอนอแนนไม่เอกแน่น เหนียวแน่น หอลออกอหลอก หอลออนอหลอน หลอกหลอน หอลออะงอหลังไม่เอกหลัง หอลอไอไหล หลั่งไหล หอรออูหรู หอรออาหรา หรูหรา หอยออากออยาก ยอไอใยไม่เอกใยนะคะ หอลอเอวอเหลว หอลอไอไหล เหลวไหลนะคะ ต่อไปคำที่มีอนำนะคะ คำที่มีอนำมีพยัญชนะตัวหลังคือยอ ออกเสียงพยางค์เดียวมีสี่คำค่ะ คำแรกคือคำว่ายา คำที่สองคือคำว่าอยู่ คำที่สามคือคำว่าอย่าง และคำสุดท้ายค่ะคือคำว่าอยากนะคะ ประเภทที่สามนะคะของอักษรนำคือคำที่มีพยัญชนะสองตัวเรียงกัน โดยพยัญชนะตัวแรกเป็นอักษรสูง พยัญชนะ ตัวที่สองเป็นอักษรต่ำ แล้วประสมสระเดียวกันค่ะ เวลาออกเสียงฉะนั้นพยัญชนะตัวแรกจะออกเสียง อะแค่ครึ่งเสียงนะคะ พยัญชนะตัวหลังจะออกเสียงเหมือนมีหอนำนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าขยะ เราไม่มี หอหีบที่คำว่าขยะใช่ไหมคะ แต่เวลาออกเสียงออกเสียงเหมือนมีหอนำเลยใช่ไหมคะ เราจะไม่ออกเสียงว่าขยะ แต่เราจะออกเสียง ครึ่ง ครึ่งคำนะคะสำหรับพยางค์หน้าว่าขยะ คำที่สองค่ะ ขนม สนุก สนาม ฉลาด เฉลย ฝรั่ง สลาย สลบ สละ ผลิต เห็นไหมคะเด็กๆ อ่า ต่อไปแบบที่สี่นะคะ อักษรนำแบบที่สี่พยัญชนะตัวแรกเป็นอักษรกลางค่ะ พยัญชนะตัวที่สองเป็นอักษรต่ำเดียว พยัญแล้ว ประสมสระเดียวกันค่ะ เวลาออกเสียงพยัญชนะตัวแรกก็จะออกเสียงอะครึ่งเสียงเหมือนเดิมนะคะ พยัญชนะตัวหลังจะออกเสียงเหมือนมีหอนำเหมือนกันค่ะ ตัวอย่างเช่น อะงุ่น เห็นไหมคะ เราจะออกเสียงแค่ครึ่งหนึ่งว่าองุ่น จมูก จรวด อร่อย ตลาด นะคะ ต่อไปค่ะ อักษรนำแบบที่ห้าค่ะ คือคำที่มีพยัญชนะสองตัวเรียงกันค่ะ โดยพยัญชนะตัวแรกเป็นอักษรต่ำ พยัญชนะตัวที่สองก็เป็นอักษรต่ำเหมือนกัน แต่เป็นต่ำเดียวนะคะ แล้วประสมสระเดียวกันนะคะ เวลาออกเสียงนะคะ พยัญชนะตัวแรกจะออกเสียงอักกึ่งเสียงเหมือนกันค่ะ แต่พยัญชนะตัวหลังจะออกเสียง ต่ำประสมสระตามปกติ ไม่มีเสียงเหมือนหอนำนะคะ เช่นคำว่า ชรา เราจะไม่ออกเสียงว่าชะราใช่ไหมคะ ชวา ทนาย ทยอย พลัง พยา พนา พนม อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เด็กๆ อ่ะ ซึ่งครั้งหนึ่งที่คุณครูเคยสอนเด็กๆนั้น คุณครูก็มีใบงานไปให้เด็กๆทำ ทบทวนสนุกสนานเยอะแยะเลย แต่ในคราวนี้คุณครูก็จะประยุกต์ความรู้นั้นนะคะ กลับมาที่หนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ ในบทที่หนึ่งนะคะ เรื่อง กาดำและบทดอกสร้อยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะทบทวนอักษรนำให้เด็กๆอีกครั้งนะคะ แบบแรกคือคำที่มีหอนำค่ะ แบบที่สองคือคำที่มีอนำ แบบที่สามและสี่คำที่มีพยัญชนะสองตัวเรียงกัน โดยพยัญชนะตัวแรกออกเสียงเหมือนมีอะกึ่งเสียงและ พยัญชนะตัวหลังออกเสียงเหมือนมีหอนำนะคะ และ แบบที่ห้าค่ะ คือคำที่มีพยัญชนะสองตัวเรียงกัน โดยพยัญชนะตัวแรกนะคะ จะออกเสียงอะกึ่งเสียง และพยัญชนะตัวหลังออกเสียง ตามปกติเลยค่ะ อ่า คุณครูก็มีการบ้านมาให้เด็กๆทำนะคะ ก็ยังคงอยู่ในเรื่องของวรรณคดีลำนำบทที่หนึ่ง บทดอกสร้อยแสนรักนะคะ ซึ่งเราก็มีนิทานเรื่องกากับเหยือกน้ำใช่ไหมคะ ในเรื่องนี้ มีนะคะ อักษรนำแฝงอยู่นะคะ ให้เด็กๆนะคะ หานะคะคำที่มีอักษรนำอยู่ในกากับเหยือกน้ำเนี่ยนะคะ แล้วขีดเส้นใต้ แล้วก็ บทดอกสร้อยเรื่องนกขมิ้นเหลืองอ่อนนะคะ ให้เด็กๆหาให้เจอว่ามีอักษรนำอยู่ตรงไหนในหนังสือทั้งสอง หน้านี้นะคะ คือหน้าแปดและหน้าเก้านี่นะคะ แล้วขีดเส้นใต้นะคะ ขีดเส้นใต้เสร็จแล้วทำยังไงต่อคะ ก็ ยกตัวอย่างเช่นกากับเหยือกน้ำเนี่ยเด็กๆก็จะพบคำว่าเหยือกใช่ไหมคะหอนำยออย่างนี้นะคะเหยือกหรือใน นก บทดอกสร้อยนกขมิ้นเด็กๆอาจจะเจอคำว่า ขมิ้นใช่ไหมคะหอนำมออย่างนี้นะคะก็ถ้าเด็กๆพบคำไหนขีดเส้นใต้ไว้ก่อนค่ะแล้ว นำคำเหล่านั้นไปคัดลงในสมุดค่ะ ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้คุณครูก็ได้ฝากให้กับเด็กๆนะคะซ้อมอ่านบทดอกสร้อยนกขมิ้น ไปแล้วในคราวนี้นะคะคุณครูก็ฝากให้เด็กๆลองอ่านออกเสียง นิทานเรื่องกากับเหยือกน้ำด้วยเพราะฉะนั้นคุณครูมีงานให้เด็กๆทำสองอย่างนะคะคือหาอักษรนำให้เจอแล้วเขียนลงสมุดนะคะและฝึกอ่านนะคะนิทานเรื่องกากับเหยือกน้ำค่ะ คุณครูก็ขอให้เด็กๆนะคะมีความสุขกับการทำกิจกรรมที่บ้านนะคะฝึกเขียนบ้างฝึกอ่านบ้างเด็กๆจะได้ไม่ทิ้งนะคะตำราเราจะได้เจอกันแบบสนุกในห้องเรียนปกตินะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ